คาดการณ์ราคาทองคำสมาคมประจำวันที่ 8 มีนาคม 2566 เมื่อวัน 7 มีนาคม 2566 มีการประกาศราคา 2 ครั้งด้วยกัน ราคาสุดท้ายทองโลกอยู่ที่ 1,847 เหรียญ ค่าเงินบาท 34 บาท 50 สตางค์ แต่จากเหตุการณ์เมื่อคืนประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐมีแนวโน้มที่จะ ขึ้นดอกเบี้ยต่อ นั่นทำให้ US ดอลลาร์แข็ง และทองโลกปรับตัวลงเหลือ 1,813 เหรียญในเช้าวันนี้ ส่วนค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้น 35 บาท ค่าเงินบาทอ่อนค่าจะทำให้ทองในประเทศไม่ถูกลงได้อย่างที่คิด เบื้องต้นประเมินไว้ว่าลดลง 50 บาท จากราคาประกาศเมื่อวาน อย่างไรก็ตามหากค่าเงินบาทแข็งค่ากลับมาบ้าง นั่นจะทำให้สมาคมมีโอกาสปรับ ราคาลดเหลือลดลงอีก 100 บาทก็เป็นได้ เบื้องต้นประเมินไว้ที่ 30,150 บาทสำหรับราคาตั้งต้นของสมาคมวันนี้ เมื่อรวมค่ากำเนิดสำหรับทองคำแท่งขนาดเล็กก็จะได้ราคาประเมินไว้ช่วงเช้าวันนี้อยู่ที่ทองครึ่งสลึงแท่ง 4,119 บาท รูปพรรณ 4,669 บาทด้วยกัน ทอง 1 สลึงแท่ง 7,888 บาท รูปพรรณ 8,438 บาท 2 สลึง 15,425 บาท รูปพรรณ 15,975 บาท ส่วนทองคำ1 บาท รวมค่ากำเนิดแล้วแท่งอยู่ที่ 30,500 บาท และรูปพรรณอยู่ที่ 31,050 บาทครับ ในขณะที่ถ้าต้องการเช็คราคาทองรูปพรรณที่ล้อไปกับสมาคม คาดการณ์ว่าวันนี้อย่างสร้อยคอหวายอิตาลีโปร่งขั้น ขนาด 2 สลึงอาจจะมีราคาถูกกว่า 16,070 บาท ด้าน ข้อมือหรือสร้อยข้อมือซีตรองห้อยหัวใจอาจจะมีโอกาสถูกลงต่ำกว่า 8,390 บาทครับ ฝั่งแหวนเต๋าไป 1 สลึงมีโอกาสถูกลงกว่า 8,360 บาทเช่นเดียวกัน